ปัจจุบันนะคะเราต้องยอมรับเลยว่าเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ไม่ว่าเราจะใช้อะไรก็ตามนะคะ เทคโนโลยีเนี่ยเราสามารถนำมาใช้ประยุกต์ได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นแผนการเรียนนี้นะคะเป็นแผนการเรียนใหม่ที่เรากำลังเริ่มต้นปูทางให้กับนักเรียนเนี่ยมีความรู้สามารถนำความรู้ที่มีเนี่ยไปต่อยอดได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นในแผนการเรียนนี้นะคะ เด็กๆส่วนใหญ่จะเน้นวิธีการลงมือปฏิบัติจริง การใช้ห้องเรียนปฏิบัติการนะคะ การใช้คอมพิวเตอร์ การลงมือสร้างสรรค์ชิ้นงานโดยตรง การออกแบบกราฟิกเบื้องต้น การสร้างเว็บไซต์นะคะ การออกแบบชิ้นงานแอนิเมชัน การพัฒนาแอปพลิเคชัน ซึ่งตรงนี้มันสามารถนำไปต่อยอดได้ในอนาคต
ผม อยากมีความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ผมเป็นคนชอบคอมพิวเตอร์อยู่แล้วอะครับนะและผมก็ต้องการที่จะมา รู้เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมด้วยครับ ผมคิดว่าแบบว่าผมน่าจะได้มาพวกออกแบบอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว อืมคือมิดอะสอนแบบเป็น step เข้าใจง่าย
สำหรับที่ผมอยากเข้ามาเรียนในแผนการเรียนดิจิตอลนะครับ คือผมคิดว่าในอนาคตเนี่ย หุ่นยนต์น่ะ ต้องมาแทนที่เราแล้วพวกเขียนโปรแกรมเนี่ยครับอาจจะแบบได้รายได้ดีกว่า เขียนแอนิเมชันเป็น เอ็ม วี แอนิเมชันที่เราวาดเองเลยครับ แล้วก็ ทำชิ้นงานหืมก็ลงลึกอยู่ครับ สุดยอดครับ
ตอนตอนเด็กๆก็เป็นคนชอบเล่นเกมเล่นโปรแกรมอยู่แล้วครับตัดต่อรูปภาพอะไรอย่างนี้ตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นโปรแกรมแบบเล่นๆโปรแกรมตัดต่อชิลๆสบายๆไม่มีลงลึก แต่พอแบบเข้ามาเรียนจริงก็ ลึกอยู่ครับชอบครับ เพราะว่ามันทำให้ผมต่อยอดได้ในอนาคตครับเรียนเรียนด้านนี้จนจบมหาลัยครับแล้วก็ไปทำงานเลยครับ
ค่ะสำหรับเด็กๆที่อยากจะมาเรียนในแผนการเรียนนี้นะคะมิสก็ขอฝากเด็กๆเอาไว้นะคะ นักเรียนคนไหนที่สนใจนะคะ มีความรู้ความสนใจเกี่ยวกับวิชาคอมพิวเตอร์ หรือจะเป็นการออกแบบหรือในอนาคตนะคะ อยากจะนำความรู้ที่ได้ลงมือไปปฏิบัติจริง ไปใช้พัฒนาต่อยอดได้จริงนะคะ ก็สามารถเข้ามาเรียนในแผนการเรียนนี้ได้นะคะสำหรับใครที่มีความชื่นชอบในการใช้งานคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีเข้ามาเรียนแผนการเรียนนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ